ห้ามโกหกนะครับ ถามกันตรงๆ เคยเลือดกันตรงนี้บ้างไหมครับ เนี่ยครับ เคยเลือดกันบ้างไหมครับ เราต้องยังไง ถ้าเราอย่างเงี้ยไม่เหลือแน่นอน ถูกไหม ถ้าเราอย่างเงี้ยเราตัดตัดเนื้อแน่นอน ถ้าเราตรงใช่ไหม ส่วนมากจะยังไง เอียงสี่สิบห้าไหม ใช่ไหม ถูกไหม เอียงสี่สิบห้าไปข้างหน้าหน่อยแล้วก็ ถอยนิดๆใช่ไหม พอยต์ถูกไหม อย่างนี้นะ ใช่ไหม แต่ถ้าเราอย่างเงี้ยไม่เหลือแน่นอน ถ้าเราตั้งตรงถูกปะอ่า ใครใครเลือดซิปบ้างครับ คอมเมนต์หน่อย <laughs> แต่ผมว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะ ไม่เหลือหรอก ถ้าใครไม่เคยโดนสักครั้งนึงคอมเมนต์ผมหน่อยดิว่าไม่เคยโดนกรรไกรบาดมือเลยเนี่ย คอมเมนต์ให้ผมหน่อย ผมจะเชิดชูซะหน่อย แต่ผมว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า อ่ะหนึ่งคนคือจะจะรอดนะ ก็คือถ้าตั้งตรงๆนี้นะครับ แนะนำช่างใหม่นะ ถ้าตั้งตรงๆนี้ผมว่าเข้ายังไงก็เข้า แต่ถ้าเราตั้งเอียงเงี้ย เอียง เอียงใช่ไหมเอียงเบาๆ แตะเบาๆใช่ไหมแล้วเราก็ถอย ใช่ไหมสี่สิบห้าองศา เนี่ย เวลาเราพอยอ่ะ เนี่ย พอยก็พอยแค่นี้พอ ไม่ต้องพอยมาสุดนะ สุดทีไรเลือดทุกทีเลยตรงเนี้ยถูกไหมอ่า อ่า แนะนำนะครับ ก็คือเอียงหน่อย เอียงแล้วหัดไปข้างหน้าหน่อย เอียงไปข้างหน้านิดนึง ถูกไหมหันช่อไปข้างหน้านิดนึงแล้วก็ปั๊บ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  มันจะโดนตรงนี้ ครับ แนะนำนะครับ ถ้าใครไม่เคยโดนคอมเมนต์หน่อย แต่ใครโดนนะก็คอมเมนต์ด้วย <laughs> บอกได้เลย ฉ่ำหมดตรงเนี้ยเนี่ย แผลเป็นทั้งนั้นเลยเนี่ย